ว่าได้อิหยังล่ะมาแหน่เรา
ได้มาหลายแนวอยู่ ข่อยขามาใส่ก็ได้มา เงินคำก็ได้มา
นี่เงินนี่
ได้หมดซุแนว เครื่องอยากของกินก็ได้มาเบิด ซุอันซุสิ่ง
ของใช้มีเบิด
เบิด ที่มาค้ำ
ผ้าหน้าแพรได้มาเบิด
เอา เอา ขึ้นกันแล้ว สถานเอา
โอ้ย บ่อยากจักอย่างเอามาให้
โอ้ย เอา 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 ขึ้นมากะสั่น เอา
สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันมา
เอา กะสั่นขึ้นแล้ว กะสั่นเอามา
เอา ว่าซั่นเชิญขึ้นเลย
กะสั่นเอา
มาแต่เมืองหมันโพนทองพุ้นบ่นี่
แม่น มาแต่เมืองหมันโพนทองพุ้นนะ
เออ ขึ้นไป
มาจับเนี่ยเพิ่นน่ะ
ไผไปล้างตีน การขึ้นเฮือนประเพณีภาคอีสานก็ถามไถ่กันจังซี่แหละครับ มาแต่ไส ได้หยังมาแหน่ แหลูกทอง มองลูกกัว ข่อยขาทาสใช้มาก งัวควายได้มาบ่ ครับ มาฮอดเพิ่นสิล้างตีนนี่บัดนี้ มาฮอดนี่สิล้างตีนเลยนี่ พ่อพราหมณ์ขึ้นไป พ่อพราหมณ์ พราหมณ์คือท้องน้อยแท้เนาะ กินบ่หลายบ่ พราหมณ์อยู่บ่เบรกคือจนท้องแตก พราหมณ์อยู่เบรก อ้าว ล้างตีน ใส่เจ้าของเฮือนมาล้างตีนอีก
เจ้าของเฮือนมา
ทั้งหลานไพร่ทั้งหลานสาวเด้นี่ นี่ทั้งหลานเขยทั้งหลานชายเด้นี่
หลานหมดทุกอย่าง
เออ ทุกอย่าง ครบวงจร เขามีความสุขแล้ว อ้าว ลูกหลานขอให้มีความสุข ความสุข ฝันเลขก็บอกเลยเด้อ ขึ้นเฮือนใหม่สู้ ฝันเลขก็บอก หาบขึ้นไป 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 มื้อแลงเอาลงยูทูบ กดเบิ่งเลย ช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์นี่ ขอความกรุณาเบิ่งแหน่ <laughs> กดเป็นภาษาไทยเด้อครับ จังสิเห็น ผมบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ บ่ได้เรียนจบสูงปานนั้น โอ้ย พี่น้องมาหลายคักครับ มีแต่พี่น้องนี่นี่ มีแต่พี่น้อง ขึ้นไป
ขึ้นก่อน ผู้ถือของขึ้นก่อน
ย่ารัดก็ขึ้นไป ช่างแอดหลานชายก็บ่ขึ้นไปนี่ ถือร่มนี่ ร่มเอาขึ้นไปแม่ ร่มเอาขึ้นไปแม่ ตอกตะปูเด้อ ห้อยแหมาไว้เด้อ เด้อ ตอกตะปูเด้อ เอาค้อนขึ้นไปนำอยู่บ่ล่ะนะ ห้อยแหมาไว้ เอาเกลือกับข้าวสารไปกลางห้อง เอาเกลือกับข้าวสารไปกลางห้อง โอ้ย พี่น้องมาหลายคัก พี่น้องซุมเดียวกันเลยครับนี่ ขนาดบรรพบุรุษเพิ่นบ่เอาเมียหลายนี่ พี่น้องยังหลายนี่ คันบรรพบุรุษเอาเมียหลาย หลายกว่านี้ครับนี่ <laughs> เพิ่นถือครองประเพณีวัฒนธรรมนะครับ อ้าว ขึ้นไป ขึ้นไป พี่น้อง ค้ำคูณหนุนขึ้น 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 ไล่ขึ้นไป ขึ้นไป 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 ไปค้ำคูณหนุนขึ้นกัน หัวหน้าตำบลคือว่าปรากฏตัวจักหน่อยนะ ขึ้นเฮือนเนาะ คืออยู่ไกลแท้ ขี้คร้านไล่ เห็นใหญ่ ฮูปใหญ่ขึ้น บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ ไปใส่น้ำปานะซะก่อนบ่ ขึ้นมา ขึ้นมา ผู้เฒ่าขึ้นไป พ่อใหญ่โดมขึ้นไป ลุงสมขึ้นไป พี่น้องตระกูลเดียวเด้ครับนี่ คันแม่นไปเอาเมียหลายแฮงสิหลายกว่านี้เด้ครับนี่ เพิ่นคนซื่อตระกูลนี่คนซื่อครับ บ่นอกใจไผ เพราะว่านำหาใจมันยากนะครับ นำหาใจมันยาก เอาใจเดียวไว้โลด เอาใจเดียวไว้ จั่งไว้นำหายาก นำหาใจหลายใจมันยาก เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ